มาโอเคมาตอนนี้นะครับก็จะต่อจากตอนที่แล้วเนาะคือให้หาเปอร์เซ็นต์เฉยๆนะครับทีนี้ก็มาคิดครับ ดี ดี ที คือ ซี สิบสี่ เอช เก้า แล้วก็ ซี แอล ห้า นะครับก็มวลโมเลกุลของ ดี ดี ที นะครับอ่ะขอชาร์จแบตแป๊บนึง มวลโมเลกุลของ ดี ดี ที เนาะเด็กๆต้องหาให้ได้ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะครับ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะ จะได้ยอดรวมทั้งหมดคือสามเอ้า อะไรเนี่ย สามร้อย ห้าสิบสี่จุดห้า นะครับนี่คือทั้งหมด ส่วนของ ซี แอล นะครับเด็กๆจะต้องหาให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า มาจาก สามสิบห้าจุดห้า คูณ สอง ครับนี่คือที่มาของมันนะ แล้วทีนี้ก็หลักการเดิมก็คือหาเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาสิ่งที่เราสนใจหารด้วยทั้งหมดแล้วก็คูณด้วยร้อยนะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับตอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้าพิจารณาน้ำหนักร้อยละที่เพิ่มขึ้นของออกซิเจนในสารประกอบ ออกซิเจนในสารประกอบจะเรียงลำดับได้ข้อใดก็คือเขาให้เราหาเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในแต่ละสาร แล้วก็เรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับเด็กๆก็ต้องมาคิดลูกอ่ะข้อนี้ครูจะขอเฉลยละเอียดให้แล้วกัน นะครับเด็กๆจะได้แบบฝึกคิดกันนะลูก มาไล่สูตรตัวแรกครับ เอ็น เอ สอง อ่ะเพิ่มตัวก่อน เอ็น เอ สอง เอส สอง โอ ห้า นะครับ เอ็น เอ สอง ก็คือสองคูณกับยี่สิบสามนะครับ S คือสองคูณกับสามสิบสองแล้วก็ O คือห้าคูณกับสิบหกนะครับเด็กๆจะต้องจำตัวนี้ให้ได้เนาะ จำยี่สิบสาม สามสิบสองแล้วก็สิบหกให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการเปิดไปดูหน้าด้านหน้านะก็คือถ้าหนูจำได้หนูไม่ต้องเปิดไปดูด้านหน้านะครับหรือว่าไปดูในแต่ละข้อที่เขากำหนดมาให้อะไรอย่างนี้มันจะเสียเวลาเนาะ เซฟเวลานะครับดังนั้นข้อแรกนะครับก็จะได้คำตอบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่ากับเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับซึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบครับมีของออกซิเจนอยู่เท่ากับแปดสิบเนาะดังนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากับแปดสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยครับ การตัดตัดแค่พอดูพองามครับกลายเป็นแปดร้อยส่วนสิบเก้านะติดไว้นะครับ ต่อไปครับไปดูข้อที่สองครับอีกตัวต่อไปก็คือ ซี เอ เอส โอ สี่ ครับข้อนี้ก็จะเป็น ซี เอ เท่ากับสี่สิบ บวกด้วย S ก็คือสามสิบสอง O ก็คือสี่คูณกับสิบหกนะครับคำตอบก็คือได้คำตอบรวมคือหนึ่งร้อยสามสิบหกนะลูกแบ่งออกเป็นออกซิเจนเท่ากับสิบหก สี่เป็นหกสิบสี่ครับดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น หกสิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับคำตอบออกมาก็จะตัด ตัดไม่ได้เนาะข้อนี้ก็จะ ค้างไว้เลยนะครับส่วนข้อด้านบนครูหารให้ก็ได้นะครับข้างบนหารออกมาแล้วได้นะครับได้ประมาณ สี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ข้อนี้หารออกมาแล้วได้เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของเราก็คือ เอ แอล สอง นะครับ เอ แอล สอง เอส โอ สี่ ห้อยสามนะ ข้อนี้ เอ แอล หนักเท่ากับ สิบสาม ยี่สิบเจ็ด หนัก ยี่สิบเจ็ด ครับ คูณด้วยสอง บวกด้วย เอส โอ สี่ นะครับ อันนี้ก็คือมีเลขสามห้อยใช่ไหมลูก หมายความว่ามีตัวนี้อยู่สามก้อน เลขสามไว้ด้านหน้านะครับ S ก็คือ สามสิบสอง ครับ บวกด้วย O สี่ ตัวนะ O สี่ ตัวนะครับ อยู่ด้านในวงเล็บ ทำด้านในวงเล็บก่อนเนาะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบมาเป็น สามร้อยสี่สิบสอง ครับ สามร้อยสี่สิบสอง แบ่งเป็นของออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนคือก้อนนี้ใช่ไหมครับ ปกติ สิบหก สี่ เป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ ก็ต้องมาคูณด้วยสามอันนี้เนาะ เพราะว่ามีออกซิเจนอยู่แบบ มีแบบนี้ เอส โอ สี่ เนี่ยอยู่สามก้อนนะครับ นำทำให้ออกซิเจนนะครับ มีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ ทั้งหมดมีอยู่ สามร้อยสี่สิบสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ นี่คือของออกซิเจน แล้วก็ข้อนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาคือ ห้าสิบหกจุดหนึ่งสี่ ครับ ถ้าเรียงก็คือเรียงตามลำดับแบบนี้เลยลูกนะครับ ข้อนี้มันก็เลยได้ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ คือดู choice ข้อแรกก็ตอบ choice ข้อแรกได้เลย ก็แบบนี้โชคดีนะ ต่อไปครับข้อที่ สามเจ็ดห้า ครับ สารใดในสารต่อไปนี้มีกำมะถันเป็นองค์ประกอบมากที่สุดนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนหามวลโมเลกุลทั้งหมดก่อนเนาะ แล้วก็หา S ซัลเฟอร์รวมในแต่ละอันครับ ข้อนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรพิเศษเลย ข้อนี้เฉลยตอบข้อที่สองนะครับ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยในเฉลยโดยที่ครูไม่ทำวิธีทำให้ เด็กๆก็ลองทำวิธีทำของหนูแล้วก็ถ่ายมา แล้วครูจะตรวจดูวิธีทำของหนูว่าหนูเข้าใจถูกไหมนะครับ พยายามที่จะสงสัยเยอะๆนะ เพราะว่าตอนสอบมหาลัยหนูจะได้ไม่มีข้อผิดพลาด สามร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ข้อนี้ครับเขาต้องการหาออกซิเจนมากที่สุด คือข้อนี้ก็ตอบข้อที่สี่เลยครับ ไม่มีอะไรก็ทำเหมือนข้อ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดสี่ ที่ทำผ่านมาเมื่อกี้เลย อ่ะ แทบไม่มีวิธีการทำอะไรใหม่ๆนะครับ ต่อไปข้อนี้ครับน่าสนใจครับ ข้อนี้มวลโมเลกุลนะครับ เด็กๆจะต้องหาตัวนี้ออกมานะ ซึ่งเด็กๆจะต้องหาให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ฮะ ตอนนี้ทั้งก้อนได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มาจากไหนหนูรับรวมให้หมดนะครับ ข้อนี้เด็กๆก็จะมองได้เห็นประมาณว่า ตอนนี้ก็จะมีคาร์บอนอยู่ทั้งหมด สิบ ตัว มีไฮโดรเจนอยู่ แปด ตัว แล้วก็ O มีอยู่ สี่ ตัวนะในสูตรนี้นะครับ ในสูตรที่ครูขีดแค่นี้ มีคาร์บอนทั้งหมด สิบ ตัว สิบ ยังไงครูนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ตามสูตรที่ครูใบ้ให้ตรงนี้นะครับ คาร์บอนมี สิบ ตัวนะ ส่วนไฮโดรเจนครับนับ ไฮโดรเจนก็ต้องนับให้ได้อยู่ทั้งหมด แปด ตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันอยู่ตรงนี้ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ มี แปด ตัวนะครับ ไฮโดรเจน แปด ตัว แล้วก็ O นับให้ได้ สี่ ตัวก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สูตรของมันก็คือ ซี สิบ เอช แปด โอ สี่ นะครับ ก็ได้เป็นออกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดังนั้นใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยจะมีออกซิเจนอยู่เท่ากับ สี่ ตัวก็คือ หกสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ คำตอบคือได้ สามสิบสามจุด สามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบข้อที่หนึ่ง นะ ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปลองพิจารณาข้อ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ตามครูนะ โลหะอัลลอยครับ เตรียมได้จากการผสมผสมทอง สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แล้วก็กับอลูมิเนียม หกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร โดย เปอร์เซ็นต์ของทองในอัลลอย จงหามวลเปอร์เซ็นต์ของทองในอัลลอย เด็กๆต้องแปลงทองให้กลายเป็นกรัมครับ เป็นทองให้กลายเป็นกรัมนะก็คือ สิบเก้าจุดสาม กรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เอามา สี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมครับ แล้วก็อลูมิเนียมครับ มีความหนาแน่นเท่ากับ สองจุดเจ็ด กรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เอามาทั้งหมด หกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ก็จะมีอลู อลูมิเนียมอยู่เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม ดังนั้นรวมทั้งหมดได้เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบสี่ กรัม แต่เขาเราสนใจแค่ทองคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็คิดคูณด้วยร้อย ข้อนี้ก็จะได้คำตอบมาเป็น แปดสิบสองจุดหก นะครับ คำตอบข้อนี้เลย คำถามเหมือนยากนะ แต่จริงๆไม่ยากนะครับ ดังนั้นจำไว้เปอร์เซ็นต์ก็คือเอาสิ่งที่เราสนใจหารด้วยทั้งหมดแล้วก็คูณด้วยร้อยนะครับ อ่ะ keyword มันจะเป็นอย่างนี้นะ keyword จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะ ต่อไปข้อ สามร้อยแปดสิบ ครับ ถ้าในอากาศมีส่วนของผสมของออกซิเจนและไนโตรเจน สี่ หนึ่งต่อสี่ นะครับ จงคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนในอากาศโดยน้ำหนัก โดยน้ำหนักหมายความว่าอะไรครับ สมมติว่าถ้าหนูเอาตัวนี้มาหนึ่ง หนึ่งก้อน เหมือนเอามาหนึ่งก้อนลูกจะประกอบไปด้วยออกซิเจนหนึ่งโมล แล้วก็ไนโตรเจนสี่โมลครับ สารรวมจะมีอยู่ทั้งหมดห้าโมลนะ ห้าโมลนะครับ โดยที่ห้าโมลครับ แบ่งออกเป็นออกซิเจนสามสิบสองกรัม แล้วก็ไนโตรเจนสี่คูณกับยี่สิบแปดกรัม เอามาจากไหนครู เพราะเลขหนึ่ง หนึ่งโมลคือสามสิบสองครับ หนึ่งโมลคือยี่สิบแปด แต่มีอยู่สี่โมลครับ ดังนั้นข้อนี้ก็สี่ แปด สามสิบสอง ใส่สองทดสาม สี่ สอง แปด เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง บวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็จะมีเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ เขาต้องการหาออกซิเจนครับ ออกซิเจนของเราก็คือ สามสิบสอง ครับ ส่วนด้วยทั้งหมดคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คำตอบข้อนี้ก็จะคิดง่ายๆ คำตอบคือ ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อไปครับ ข้อ สามแปดหนึ่ง มันจะไปสุดอยู่ที่ สามแปดสาม นะครับ สุดเรื่องนี้อยู่ที่ สามแปดสาม นะครับ ก็จะจบตอนนี้นะ ตอนหน้าก็จะเป็นของเรื่องใหม่ในเรื่องของกฎทรงมวลนะครับ กฎทรงมวลแล้วก็กฎสัดส่วนคงที่ จะได้อธิบายอีกอย่างหนึ่งเนาะ โดยเด็กๆก็จะพยายามดูที่โจทย์ไปนะครับ แล้วก็จะมาดูที่กฎอย่างง่าย สูตรอย่างง่าย แล้วก็สูตรโมเลกุลนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปอธิบายในหนังสือที่เขาเขียนมาให้อยู่ ตอนนี้เคลียร์ของเปอร์เซ็นต์ให้หมดครับ แร่ชนิดหนึ่งประกอบด้วย A B A สอง B สาม นะครับ แล้วก็แปดน้ำ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้หกน้ำอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักถ้านำแร่นี้ หนึ่ง กิโลกรัมมาถลุง จะประกอบจะได้ธาตุ A กี่กิโลกรัม อู้ A กี่กิโลกรัมหมายความว่า น่าสนจังนะครับ ข้อนี้ ถามแบบนี้ สามแปดหนึ่ง ยังไงครูก็ว่าไม่ตอบเจ็ดสิบ สามสิบหรอก มันเป็นแปลกๆนะครับ อ่ะ ข้อนี้ครับต้องมาคิดเนาะ โอ้ คิดหนัก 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 สูตรคือ A สอง B สาม แปดน้ำ A สอง B สาม แปดน้ำ มวลโมเลกุลของ A เท่ากับ A มวลโมเลกุลของ B เท่ากับ B ดังนั้นมวลโมเลกุลรวมเท่ากับ สอง A บวก สาม B บวก แปด คูณ สิบแปด อันนี้คือรวม อีกอันนึงคือ A สอง B สาม บวก หก น้ำ อันนี้คือน้ำมาเกาะนะลูก หก ตัวนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น สอง A บวก สาม B บวก หก คูณ สิบแปด นะครับ โอเค เขาบอกว่าตัวนี้มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ เจ็ดสิบ ส่วนร้อย อันนี้มีอยู่ มีอยู่ สามสิบ ส่วนร้อย เขาต้องการหาว่าถ้าเอามา หนึ่ง กิโลจะมี A A กี่กิโล มาถลุงจะได้ A กี่กิโล ถ้านำแร่นี้ หนึ่ง กิโล คือรวมเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่ง กิโลนะ รวมสองอันนี้มีอยู่ หนึ่ง กิโล จะแบ่งเป็น A เท่าไหร่นะครับ โดยที่ A เปอร์เซ็นต์ของ A ใช่ไหมครับ ตอนนี้คือแจกเข้าเนาะ เปอร์เซ็นต์ของ A ก็ยังมีอยู่เท่ากับ สอง A คูณ อ่ะ สอง A อัตราส่วนคือ สอง A ส่วนด้วย สอง A บวก สาม B บวก แปด คูณ สิบแปด นี่คือตัวแรก A ในตัวแรกนะครับ มีอยู่เท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วนร้อยหรือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่ง มีอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด นะ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เข้าไปในตัวบน อ่ะ ลองดูนะ มีอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด ฝั่งนี้เท่ากับ สอง A คูณ ศูนย์จุดสาม อันนี้ หก คูณ สิบแปด นะครับ เอาลองไปดูในช้อยดิ แล้วก็สองตัวนี้มาบวกกัน ลองดูนะ มันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดหก ตอบข้อที่สามครับ เจอแล้วนะ เออ มันแลเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับข้อสามแปดสองครับ เหล็กถลุงประกอบด้วย C ร้อยและสี่ โดยน้ำหนักธาตุ C ทั้งหมดเกิดอยู่ในรูปของสารประกอบของเหล็กตัวนี้ เหล็กถลุงนี้ จงหาเปอร์เซ็นต์ของตัวนี้อยู่ในนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ เด็กๆก็ต้องมาคิดอย่างนี้เนาะ คือ เอฟ อี สามตัวนะครับ สามตัวก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บวกด้วย C ตัวหนึ่งคือ สิบสอง รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยจะมี C อยู่เท่ากับ สิบสอง แต่ในข้อนี้เขาหา C ได้ สี่ จะมีตัวนี้อยู่เท่ากับ หกสิบ นะครับ มีตัวนี้อยู่เท่ากับ หกสิบ หกสิบ กรัม ตอบครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย สามแปดสามครับดินเหนียวก้อนหนึ่งพบว่ามีน้ำอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมีน้ำอยู่ สิบ แสดงว่าเนื้อนั้น เนื้อนั้นมีอยู่ เก้าสิบ ถ้านำ <coughs> ถ้านำไปตากแดดให้น้ำระเหยไปบ้าง ถ้านำไปตากแดด ให้น้ำระเหยไปบ้าง เพราะว่าน้ำเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และซิลิก้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวล นะครับ คือใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีซิลิก้าอยู่ ห้าสิบ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะมีอยู่เท่าไหร่ มันก็เป็น ร้อย หนึ่งคูณห้าสิบหารด้วย เก้าสิบห้า ก็จะได้คำตอบเป็น ผมว่ามีน้ำอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซิลิก้า ห้าสิบ แสดงว่าอื่นๆมีอยู่ สี่สิบ ไม่ใช่ คิดอย่างนี้ไม่ได้ มันต้องคิดในกรณีประมาณ อ๋อ แบตหมดง่ายจัง เอ๊ะ อะไรวะ เอ๊ะ อะไรวะ อ่ะ แป๊บนึงนะ ข้อนี้มันจะคิดง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ ก็คือประมาณว่า ก็คือตอนแรกอ่ะ มันจะมีน้ำอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีอื่นๆ แล้วก็จะมีซิลิก้า ในตัวแรก แล้วพอเอาไประเหย ทำให้น้ำเปอร์เซ็นต์ของน้ำลดลงเหลือ ห้า ซิลิก้า ห้าสิบ แสดงว่าอื่นๆก็ต้องเป็น สี่สิบห้า คือเปอร์เซ็นต์ถ้าพูดถึง สองสถานการณ์ แต่ละสถานการณ์ต้องมีเปอร์เซ็นต์รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเคลียร์ใหม่ เอาเคลียร์ใหม่นะครับ ประมาณนี้ ก็คืออันเดิมมันจะมีน้ำ น้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ซิลิก้า อยู่ x เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆ เก้าสิบ ลบ x เปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเป็น เก้าสิบ เพราะว่าน้ำมันไปแล้ว สิบ ไง นะครับ รวมคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูสถานการณ์ที่สอง เมื่อน้ำระเหยออกน้ำถูกปรับเหลือห้า เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีซิลิก้าอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆก็ต้องเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องการหารู้ว่าซิลิก้าที่ยังไม่ได้ระเหยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คิดเทียบเอาทีนี้เทียบเอานะครับ ก็คือลองเอาซิลิก้าเทียบอื่นๆแล้วกันเนาะ เอานี้เทียบกัน ก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย เก้าสิบ ลบ x เท่ากับ ห้าสิบ ส่วนด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงเทียบแบบนี้ครับครูหนูก็ลองเทียบสิว่า ถ้าเทียบอย่างนี้ก็ได้อะ ในเมื่อตัวนี้มันคงที่เนาะ ถ้า x คือห้าสิบอื่นๆคือสี่สิบห้า ก็คืออย่างนี้ x คือห้าสิบอื่นๆคือ อื่นๆคือเก้าสิบลบ x เท่ากับสี่สิบห้า ก็คือเปอร์เซ็นต์ต่อเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น x คูณสี่สิบห้าเทียบเป็นหยัดตยางธรรมดาเท่ากับห้าสิบคูณด้วยเก้าสิบลบ x ข้อนี้ก็กลายเป็นแจกเข้าไปก็สี่ร้อยห้าสิบลบ ห้าสิบ x เท่ากับ สี่สิบห้า x สี่ร้อยห้าสิบเท่ากับ เก้าสิบห้า x x เดียวเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบหารด้วยเก้าสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบหารด้วยเก้าสิบห้า โอ้ สี่พันห้าร้อย คูณเลขไม่ถูกนะครับก็จะได้คำตอบเป็น สี่สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะได้ตอบแล้วนะครับ ดังนั้นตอนหน้านะครับก็จะเริ่มเริ่มในเรื่องของกฎสมมวลแล้วก็กฎสัดส่วนคงที่นะ ส่วนรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวไปเจอกันในตอนหน้าครับบ๊ายบาย